สวัสดีครับ สวัสดีครับเดอะมัสกฤชยศ เลิศประไพครับ
อัปเดตผลงาน
ครูใหญ่ในเรื่องพนอครับ ก็ ปัจจุบันตอนนี้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องพนอนะครับ แล้วก็ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้รับบทบาท แล้วก็ ขอบคุณ Five Star แล้วก็ ทีมงานทุกๆคนรวมถึงผลตอบรับจากคนดู คือทุกวันนี้พนอมุ่งสู่100 ล้านแล้วครับ ขอบคุณมากๆที่มาติดตาม แล้วก็ ทำให้จักรวาลลองของเราขยายขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ
ไม่น่าเชื่อว่าทำไมถึงตัดสินใจเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย
อ๋อ คือ ตอนที่ส่งบทมานะครับ ก็ผม รู้สึกว่า บทที่ได้รับมันห่างไกลกับตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นบทที่ท้าทาย มีความรู้สึกว่า จะมีโอกาสสักกี่ครั้งที่เราจะได้รับบทบาทในสิ่งที่เรา มันไม่ใช่ตัวเราเลยอะไรเงี้ย แต่ว่า ในเมื่อโอกาสมาถึงแล้ว ผมก็รู้สึกว่าผมต้องยินดีที่จะรับ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็พอได้ไปลงเล่นได้เห็นทีมงานทุกๆคน แล้วก็ได้มีการ ท่องบทแต่งเอฟเฟกต์หรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะคือบทของผมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่สิ่งที่อยู่ในหนังอ่ะถ้าคนเข้าไปดูก็คงจะเห็นว่ามันแบบมันต้องใช้พลังงานอะไรบางอย่างที่มันแบบเยอะเยอะในการถ่ายทอดออกมาให้เป็น character ครูใหญ่ในเรื่องครับ
หลังจากได้ลองการแสดงแล้วถือว่าชื่นชอบไหมฮะจะสนใจเรื่องอื่นๆไหมครับ
ถ้ามีผู้จัดไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ ผมยินดีรับทุกเรื่องเลยครับ ยินดี คือใน part ของผมแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ผมเป็น <coughs> นักร้องนักแต่งเพลงมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมีแฮชแท็กของตัวเองว่าผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ ร้องเพลงพอไหว แล้วก็แต่งเพลงได้นิดหน่อยครับ
แล้วพูดถึงงานเพลงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้กำลังแต่งเพลงให้ Why Not Seven อยู่ครับ เพลงใหม่อยู่ แล้วก็เพลงของตัวเองก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ทันใจแฟนๆนะแต่ก็กำลังทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมคือมันแต่งไปเรื่อยๆ เพราะมันเหมือนกับเราก็มีความคิดวันต่อวันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
คือยังไม่มีแบบกำหนดวันที่แน่นอนเดือนที่แน่นอน
พยายามปีนี้คือผมรู้สึกว่าเวลาแฟนเพลงเขาถาม ผมว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ ผมก็จะแบบ ตอบเขาไปแบบ กล้าๆกลัวๆไม่กล้ารับปาก แต่เชื่อว่าผมก็พยายามจะ ขยันแล้วทำให้เสร็จภายในปีนี้สักหนึ่งเพลงเป็นอย่างน้อยอะไรเงี้ยครับผม
ในส่วนของซีรีส์ละครก็ยังไม่เคยรับ
แต่ ซีรีส์ละครเนี่ยยังไม่ได้รับ แต่ว่าถ้ามีติดต่อมายินดีรับทุกเรื่องครับผม
ครับ แล้วก็ ผมในเรื่องเพลงนี้ไม่ได้ออกมานาน
คือจริงๆแล้วผมทำเพลงผมแต่งเพลงละครแต่งเพลงซีรีส์เรื่อยๆคือผมอยู่ใน part เบื้องหลังเนี่ยไม่เคยหายไปเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนอาจจะไม่ทราบเท่านั้นเองว่าผมทำงานอยู่ต่อเนื่อง แต่ว่าใน part ของเบื้องหน้าผมก็ยังรับเล่นคอนเสิร์ตอยู่คือก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าแบบ ไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างช่วงปลายปีที่แล้วผมเล่นคอนเสิร์ตเด็กเทปอะไรเงี้ยกับหลายๆคนแล้วรู้สึกว่าก็สนุกดีปีนี้เลยกะว่าถ้าใครจะจ้างในฐานะนักแต่งเพลงผมรับนะครับนักร้องผมก็รับนะครับหรือจะเป็นนักแสดง ผมยินดีรับครับยินดีรับในทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งที่สามารถทำให้ได้และผมจะทำให้ดีที่สุดด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วจะได้ชมอีกทีเมื่อไหร่นะแต่ Concert ของเราที่
คอนเสิร์ตนี่ล่าสุด
ยังริมผาไปไหมฮะ
ใกล้ๆนี้
อ๋อถ้าติดต่อมาก็ไปนะครับก็คือไม่ว่าจะ festival หรือจะเป็น ในผับหรืออะไรเงี้ยคือตอนนี้ <coughs> คือก่อนหน้านี้ผมแค่รู้สึกว่า วันนี้ผมถ้าผมพูดว่าผมรับแล้วเนี่ยคนที่เคยติดต่อมาแล้วปฏิเสธไปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบอ้าวทำไมวันนี้รับล่ะอะไรเงี้ยคือแต่ว่าวันนี้ น้อมรับทุกคำเชิญชวนไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือ ให้แต่งเพลงก็แต่งนะครับหรือให้ร้องเพลงไปเล่นคอนเสิร์ตก็ร้องครับ
ตอนนี้ถือว่าลูกสาวเป็น ศิลปินเพลงแบบอิสระหรือว่ามีค่ายอะไรเป็น
อ๋อเป็นอิสระครับผม เป็นอิสระ
เดี๋ยวนี้มีคนทำค่ายกันเยอะมีแผนอยากจะทำค่ายตัวเองไหม
คือผมรู้สึกว่าก็มีคนทำกันเยอะแล้วเอาจริงๆทุกคนน่ะ แทบจะมีค่ายเดียวกันนะคือค่าย YouTube ค่าย TikTok อ่ะ คือมันมีช่องทางการเผยแพร่ที่เท่ากันทุกคนสามารถจะเป็นเจ้าของค่ายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมในความรู้สึกผมนะ
ก็ อยากให้ฝากที่ช่องทางติดต่อติดตามที่ในโซเชียลมีเดีย
โอเคครับ ฝากถ้าใครอยากพูดคุยกันนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ The Must นะครับผมเล่น Facebook เป็นหลัก Facebook The Must แล้วก็โปรไฟล์แล้วก็เป็นเพจ The Must TikTok มี The Must Live นะครับIG มี The Must Zone นะครับก็พอดี IG ถูกแฮ็กไปนะครับ The Must ถูกแฮ็กไปก็เลยแบบตอนนี้เลยไม่ค่อยได้อัปเดตกับ IG ใหม่ The Must Zone เท่าไหร่แต่ก็ยังไงผมเข้าไปส่องทุกทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรืออะไรเงี้ย TikTok มี Account นะครับ The Must Live แต่ว่ายังไม่เคยอัพอะไรเลยครับก็ถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งคงแบบ จะมีผลงานทางช่องสื่อต่างๆอะไรเงี้ยครับผมคือผมเป็นคน Gen X นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ